หมวกจิตอาสานะคะ ต่อแถวเรียงแถวตอนลึกนะคะ ด้านหลังโดยแต่แถวที่คนแรก
ขอสติกเกอร์ติดจุดให้ท่านประธานในพิธีจุดหนึ่งค่ะ หนึ่งลง กราบเรียนท่านราชินีตรงหน้าวันทยาหัต
ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาเราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า มีพระมหากษัตริย์และประชาชน การปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบเทศบาลตำบลแพร่กษา
ตรงหน้าวันทยาหัต
ใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้ ที่ระลึกนะคะร่วมกันนะคะ ความสะอาดโดยรอบทางสำนักงานเทศบาลตำบลแพร่กษาแห่งนี้ค่ะ วันนี้ก็ได้ถึงแม้จะไม่ได้ใส่ ชุดจิตอาสานะคะท่านพบเห็นกิจกรรมที่ไหนดีๆนะคะที่ไหนเราก็ร่วมทำความดีกันได้นะคะ จากอาคารสำนักงานนะคะเดินอ้อมไปนิดเดียวค่ะนะคะ แต่ด้านหลังจะเป็นไม่ได้ค่ะตรงรางแต่รถด้านหลังก็ได้ ฮัลโหล อ่า สำหรับท่านใดที่แจกความสุขแล้วลูกมาอสมมา
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอปิดท้ายด้วยวิทยากรนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ต้นนะคะเนื่องในวัน แม่แห่งชาตินะคะตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนที่ ที่นั่งนะคะ
ครับวันนี้ผมนายสมศักดิ์แก้วเสนาในอำเภอเมืองสมุทรปราการในนามผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองสมุทรปราการได้นำจิตอาสา อำเภอเมืองสมุทรปราการ ออกมาพัฒนาทำความสะอาดนะครับบริเวณโดยรอบเทศบาล
ค่ะช่วงต้น ส่วนใหญ่นะคะ
ตำบล แพร่กษา
มีการเปิดบริการ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
เนาะ ด้านหลังอาคารนะคะจะมีในเรื่องของ
พระบาทสมเด็จ พระปกเกล้า
เศษขยะด้วยนะคะก็
เจ้าอยู่หัวนะครับซึ่ง
ในส่วนของเทศบาลศึกษาเราให้บริการประชาชน
เราก็ได้รับความร่วมมือจาก
จะมี
จิตอาสา
สิ่ง
ทุก
ปฏิกูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นขยะเศษกระดาษนะคะมากมายเลยนะคะ
ตำบลนะครับในเขตของอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง นายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษานะครับ ที่ท่านได้ อำนวยความสะดวกในเรื่องการจัดเตรียมสถานที่และอื่นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณจิตอาสาทุกๆท่านนะครับ ที่เรามาร่วมทำกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจขอบคุณมากครับ